ป.ป.ช.เปิดเซฟผู้ว่าฯหมูป่า รวย 45 ล้าน ไม่มีหนี้สิน ภรรยาและลูกรับราชการ ป.ป.ช.เปิดบัญชีทรัพย์สินผู้ว่าฯหมูป่า รวย 45 ล้าน ไม่มีหนี้สิน มีคอนโดเคหะหลักสี่บางซื่อ ภรรยาและลูกรับราชการทางบ้าน พกปืนสั้น 3 กระบอกวันที่ 12 ตุลาคม สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและการปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือป.ป.ช. ได้เปิดเผยบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของนายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากร ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี กรณียื่นทุก 3 ปีตลอดเวลาที่ยังดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 64 โดยนายณรงค์ศักดิ์แจ้งว่าตนเองและนางจินจนาโอสถธนากรคู่สมรสมีทรัพย์สินทั้งสิ้น 45 ล้านบาท ไม่มีหนี้สิน โดยแบ่งเป็นทรัพย์สินของนายณรงค์ศักดิ์ 24 ล้านบาท เป็นทรัพย์สินของนางจินจนา 20 ล้านบาท ทรัพย์สินส่วนใหญ่ของทั้งคู่เป็นเงินฝากมูลค่ารวมกว่า 26 ล้านบาท เงินลงทุนของทั้งคู่มูลค่ารวมกัน 6 ล้านบาทโรงเรือนและสิ่งปลูกสร้างของทั้งคู่มูลค่ารวมกัน 2 ล้านบาท ซึ่งเป็นคอนโดมิเนียมย่านบางซื่อ 1 หลัง และคอนโดมิเนียมการเคหะหลักสี่ สิทธิและสัมปทานของทั้งคู่มูลค่ารวมกัน 4 ล้านบาท ยานพาหนะในชื่อของนายณรงค์ศักดิ์ 1 ล้านบาท ขณะที่ทรัพย์สินอื่นของทั้งคู่แจ้งไว้ว่ามี 133 รายการ มูลค่ารวม 4 ล้านบาท เช่นเครื่องประดับปืนพกสั้น 3 กระบอก สร้อยคอทองคำ นาฬิกาสะสมรัชกาลที่ 9 และนาฬิกายี่ห้อดังอีกหลายเรือน ทั้งนี้นายณรงค์ศักดิ์ได้แจ้งว่ามีนางจินจนาเป็นคู่สมรส ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการที่สำนักงานคณะกรรมการการส่งเสริมการลงทุน หรือ BOI มีลูกสาว 2 คน บรรลุนิติภาวะหมดแล้ว ได้แก่นางสาวพรธีรา โอสถธนากร ปัจจุบันทำงานที่สำนักงานเลขาธิการนายกรัฐมนตรี และนางสาวสุธารีโอสถธนากร ปัจจุบันทำงานอยู่ที่ธนาคารแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด